ก็จะมี 10 กลุ่มชาติพันธุ์เลย
ใช่ค่ะ เยอะจริงๆเลยนะคะและอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเลยนั่นก็คือ งานสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาติปี 2568 ที่จังหวัดเชียงราย ในวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 จังหวัดเชียงราย จัดงานสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาติ ครั้งที่ 2 ปี 2568 โดยนางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งงานจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ GMS อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย มีกิจกรรมตามประเพณีวัฒนธรรมของชาวลาหู การแสดงที่หาชมได้ยากของลาหูดำ ลาหูแดง และลาหูแซแล สาธิตกีฬาพื้นบ้าน การเต้นรำแบบชนเผ่าลาหู หรือการเต้นก่าคึ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการแสดงคอนเสิร์ตนานาชาติ ประกวดธิดาลาหูโลก และกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย งานค่ะจะจัดไปจนถึงวันที่ 20 มกราคมนี้ และสามารถติดตามบรรยากาศในงานค่ะผ่านทางข่าวภาคเหนือช่อง NBT North และสามารถรับชมไลฟ์สดค่ะผ่านทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 เวลาประมาณ 10:30 น.เป็นต้นไปค่ะก็ถ้าใคร